มาแล้วนะคะโอ้โห โอ้โหไม่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยไปแล้ว เดี๋ยวสิเราเพิ่งเข้างานมานะนายโอ้โหโกรธโกรธ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิวก็อยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นิวก็จะมาทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านพิซซ่าแห่งนี้นั่นเอง ในแบบนี้นะคะนิวก็เพิ่งเริ่มเล่นเป็นครั้งแรกนั่นเองนะคะ วันนี้เราเนี่ยก็จะมาทำการเป็นพนักงานคนหนึ่งในองค์กรของพิซซ่านั่นเองนะ แต่ไม่รู้เป็นของแบรนด์อะไร <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูป้ายตรงนู้นก่อนแล้วกันว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะคะโอเค วันนี้เดี๋ยวนิวจะเข้าไปเล่นกันนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเล่นยังไงนะ ไปเลยเข้าสู่ร้านพิซซ่าแล้วยูหูอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ค่ะ มันจะให้เราเลือกนะคะว่าเราเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรในร้านพิซซ่าแห่งนี้นะคะ นิวก็มันจะมีแคชเชียร์นะคะ เวลาใครสั่งออเดอร์อะไรมาเนี่ย เราก็เอาตามนี้ค่ะ เป็นอะไร อย่างต้องการหน้าโบโลน่าเอาหน้าโบโลน่าสิ หน้าไส้กรอก หน้าเห็ด หน้าชีส ต้องการน้ำอะไรนะคะ เราก็สั่งตามออเดอร์นั้นไปนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ปะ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 อ๋อ เป็น cook นั่นเองนะคะ ไม่ใช่คุกที่แบบติดคุกนะ cook ก็คือการทำอาหารหรือว่าการทำพิซซ่านั่นเอง เหมือนเป็นเชฟนั่นเองนะคะ อยู่เบื้องหลัง อยู่หลังร้านนั่นเองอ่ะ ต่อมาก็จะเป็น pizza boxer นั่นเองนะคะ เป็นพนักงานจัดพิซซ่าลงกล่องนั่นเองนะ ก็โอ้โหหน้าที่นี้ก็ถือว่าเจ๋งนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่จัดลงกล่องก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะอ่ะต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็นพนักงานเดลิเวอรี่นั่นเองนะคะ พนักงานจัดส่งนั่นเอง โอ้โห หน้าที่นี้ก็เขาเรียกว่าอะไร adventure มากๆนะคะ ต้องรีบให้ทันเวลาเลยทีเดียว ต่อมานะคะ ก็จะเป็นซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์เนี่ยก็คล้ายๆกับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ <laughs> ไม่ใช่นะ เหมือนเป็น โรงงานผลิตเกี่ยวกับเครื่องแต่งหน้าพิซซ่า แป้งเปิ้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะที่นิวเข้าใจนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็นบ้าน รู้สึกว่าใน พิซซ่าเนี่ยมันมีบ้านของพนักงานหรือเปล่าที่เราอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าใครเคยเล่นแล้วก็บอกพี่นิวด้วยนะเพราะพี่นิวเพิ่งได้เป็นแบบแรกนั่นเอง โอเคแล้วก็ต่อมาเอากลับมาที่เดิมนั่นเอง ก็จะมีประมาณเท่านี้ วันนี้นะคะนิวก็ขอเป็นแคชเชียร์ก่อนแล้วกันนะคะว่า เริ่มแรกของการเป็นพนักงานพิซซ่าเนี่ย คือเราเนี่ยต้องทำเป็นหมดทุกอย่างนะคะ วันนี้นิวก็ขอมาเป็นแคชเชียร์ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค เราก็กดเลือกเลยค่ะจุ๊บมาแล้วนี่ไง ตอนนี้นะคะ ในเวลานี้เราก็เป็นแคชเชียร์นะคะ เป็นไงเล่าโอ้โห พี่นิวครับเราได้ชุดมาด้วยนะคะ ชุดสีแดงเลย โอ้โห ก็ใช่นะสีเหมียวช้าเพราะชุดนี้นะ เป็นชุดของพนักงานร้านพิซซ่านั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการเป็นแคชเชียร์กันเลยดีกว่าค่ะมาแล้วนะคะ โอ้โห โอ้โหไม่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ยังไม่ทันทำอะไรเลยไปแล้ว เดี๋ยวสิเราเพิ่งเข้างานมานะนายโอ้โหโกรธโกรธ โอ้ตายแล้วโอเค ตอนนี้เราก็ ต้องรอลูกค้าคนใหม่มานะคะ เพราะว่าลูกค้าคนนั้นเขาโกรธไปแล้วนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าของเราเดินเข้ามาแล้วนะคะ เป็นสาวสวยเชียวโอเค อันนี้คะเราก็ต้องถามชวนเขาคุยนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ โดยให้เราเนี่ยเลือกอะไรก็ได้นะคะ โอเคถามอะไรดีอ่ะนี่ค่ะถามลูกค้าว่าคุณต้องการอะไรดีกว่านะ นี่ไง I would like order pepperoni pizza นะคะ pepperoni pizza คือตัวไหนแล้วเนี่ย เอ้าไม่ใช่ด้วย คือเราต้องตอบคำถามให้เขาเรียกว่าอะไรต้องเลือกคำถามมานะคะ แล้วก็ให้ เราเนี่ยเลือกอะไรที่มันแบบว่าถูกใจลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ โอเคมาแล้วค่ะลูกค้าของเราชุบแล้วก็มาถามกัน คือเราต้องถามอะไรที่มันเกี่ยวกับพิซซ่านะคะ ตอนนี้ โอเค อันนี้เราถามว่าคุณต้องการพิซซ่าแบบไหนชีสพิซซ่านะคะ โอเค น่าจะเป็นอันนี้ โอเค เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็แหมไม่ยากเกินไปนะคะ คือเราต้องถามคำถามที่มันเกี่ยวกับพิซซ่าอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ไปเลือกแบบว่า พอลูกค้าเดินเข้ามาแล้วเราเลือกคำว่า goodbye นะคะ ก็เป็นการจบนะคะ จบอาชีพการเป็นแคชเชียร์เลยทันที <laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องรอลูกค้าเข้ามาก่อนเพราะพี่นิวคะการเป็นแคชเชียร์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ใช่แล้วเหมียวชาร์กโอ้โห กว่าเราต้องเอาใจลูกค้าด้วยนะ แล้วเราก็ต้องปฏิบัติต่อลูกค้าให้ถูกต้องด้วยอะว้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอเค ลูกค้าเดินเข้ามาอีกแล้วนะคะ หย่อยหย่อย สวัสดีครับ โอเค สวัสดีค่ะ ขอเลือกอันที่สองแล้วกันนะคะ Nice to see you. What can I get for you? I heard the Mountain Dew yummy อ่ะเราเลือก Mountain Dew ให้เขานะคะ เย้ ถามประมาณว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรชอบอะไรในร้านของเรานะคะ แล้วเขาก็ตอบมาว่าชอบ Mountain Dew นั่นเอง โอ้โห ไม่ยากเกินไปเลยนะคะตอนนี้เราก็รอลูกค้าของเรารายต่อไปเข้ามาเลยเข้ามาแล้วค่ะ คนนั้นนั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องการอะไรคะนี่ค่ะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ ว่าเราจะคำถามไหนให้เขานะคะ อะไรดีอ่ะ โอ้ มี Marry Me ด้วยนะคะ Will you marry me <laughs> คุณต้องการแต่งงานกับฉันไหมนะคะ อะไรดีอ่ะ โอ้ คุณต้องการออเดอร์อะไรเป็นอย่างแรกดีกว่านะ เฮ้ อะไรอะ Mountain Dew อีกแล้วเหรอ โอ้โห ชอบแต่ Mountain Dew นะคะ ในร้านแห่งนี้ไม่มีใครเอาพิซซ่าเลยนะคะ คืออะไร Mountain Dew เป็นสปอนเซอร์หลักใช่ไหม ไม่มีพิซซ่าเลยอ่ะ สั่งแต่ Mountain Dew กันทั้งนั้นเลยนะคะพี่นิวคะผมว่าเขาจะสั่ง Mountain Dew กันเยอะเกินไปแล้วนะคะ นั่นสิเหมียวช้างมาแล้วค่ะลูกค้าคนต่อไปของเราโหมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาเลือกคำถามกันนะคะ เอาที่เกี่ยวกับพิซซ่านะคะ อะไรเนี่ย Goated to QU ไม่ใช่แล้วอะไรดีนี่ค่ะ Lovely Day outside นะคะ คุณต้องการเมนูอะไรที่คุณชอบนะคะ เอาใครมาบังกล้อง I like cheese pizza นะคะ สลัด top hole and salad รู้สึกว่าเราจะมีแต่ชีสพิซซ่านะคะ แต่เราไม่มีสลัดนะคะ โอเค เราก็เอาแค่ชีสพิซซ่าให้เขาไปนะคะ ตอนนี้ โอ้โห แค่นี้เราก็ได้แต้มมาแล้วนะคะลูกค้ารายต่อไปของเราก็มาแล้วค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้องการอะไรคะ โอ้นี่ค่ะ แล้วก็มาเลือกคำถามนะคะ ว่าเราจะคำถามอะไรดีโอ้ let me know when you are ready to order นะคะออเดอร์อะไรดีกว่านะโอ้ pepperoni pizza นะคะ หน้าไหนแล้วเนี่ย มีหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่ามีหรือเปล่าอ่ะหน้านี้ปะโอ้ ถูกด้วย อันนี้คือเปปเปอโรนีพิซซ่านะคะ เอ้ยไม่พิซซ่า เออใช่ถูกแล้ว แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นหน้าฮอทดอกหรือเปปเปอโรนีนั่นเองอันนี้น่าจะเป็นหน้าเห็ดนะคะ โอ้โห ถูกด้วยนะ แหมไม่น่าเชื่อ แล้วค่ะ ลูกค้ารายต่อไปของเราเป็นหยอยอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้ตังค์จากผู้จัดการมาแล้วนั่นเองนะคะ ได้มา 240 บาท โอ้โห ถือว่าเยอะอยู่เลย โอเค เก็บตังค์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  พี่นิวฮะเราได้ตังค์เยอะมากเลยนะคะ ใช่แล้ว โอเค เดี๋ยวมาทำงานต่อกันดีกว่านะคะ งานถึงกลางคืนเลยทีเดียว <laughs> โอเคค่ะ เราก็มาถามลูกค้ากันนะคะ เราต้องเอาอะไรเรียก Would you like to try pepperoni pizza อ่ะ อันนี้แล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าเขาตอบว่าอยากได้หรือเปล่า Mountain Dew เหรอ โอ้ Mountain Dew แล้ว โอเค เขาไม่ต้องการเปปเปอโรนีพิซซ่านะคะ เขาต้องการ Mountain Dew นั่นเอง Mountain Dew เป็นอะไรที่ขายดีที่สุดในร้านพิซซ่าแห่งนี้ก็ว่าได้เลยนะคะ มาแล้วค่ะ ลูกค้ารายต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนี่ค่ะ เราก็ต้องเลือกคำถามให้ตรงใจกับลูกค้าด้วยนะคะ We will have your pizza delivery อะไรเดี๋ยว Hi what can I get ya นะคะ เดี๋ยวลองดูคำนี้ซิว่ามันจะตรงใจลูกค้าหรือเปล่า อ๋อ do you อะไร hamburger โอ้จะพิซซ่า I have cheese pizza อ๋อ โอเค เขาต้องการอ่ะชีสพิซซ่านะคะ นี่ เขาแซวเรานะคะประมาณว่า โอ้ ฉันต้องการแฮมเบอร์เกอร์นะ แล้วก็มาบอกว่า โอ้ ฉันต้องการพิซซ่าชีสพิซซ่านั่นเอง เหมือนลูกค้ามีแบบประมาณว่าลูกค้าแซวเราอะไรประมาณนี้นะ มีอย่างนี้ด้วยนะเกมนี้ <laughs> สุดยอดมาแล้วค่ะ ลูกค้ารายต่อไปของเรา โอ้โห ขายดิบขายดีเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค เรามาเลือกคำถามให้ตรงใจลูกค้ากันดีกว่านะคะ เอาอะไรดีอ่ะอ๋อ your shoe โอ้โห มีอะไรเนี่ย รองเท้าของคุณอะไรเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนี่ย order away nobody like you order please nice to see you what นี่ดีกว่าค่ะ โอเคบอกยินดีต้อนรับ อะไรเนี่ย ลูกโอ้ I have the sausage pizza นะคะ ตอนนี้ต้องการพิซซ่าแบบใส่ซอสเหรอ อะไรอ่ะ โอเค โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้ลูกค้าของเราก็เดินเข้ามาอีกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถามกันว่าเขาต้องการอะไรดีกว่า อะไรเนี่ย we have the best pizza you order please welcome would you like to try order ไม่ใช่ละ I'm the cashier อ่ะอันแรกเลยกว่า I would like order pepperoni pizza นะคะ คือตัวไหนเลยเนี่ย ตัวนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย Have a good นะคะ โอเค ตอนนี้ก็นิวก็เริ่มคล่องในการที่จะเป็นแคชเชียร์นะคะ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มคล่องขึ้นเยอะแล้วนะโอเคค่ะ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ผู้จัดการก็เซ็นเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่ออะไรเนี่ย โลซิมซอสอะไรสักอย่างนะคะ ก็ตอนได้มา 285 ดอลนะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะ เมื่อกี้เยอะกว่าหรือเปล่า เมื่อกี้เท่าไหร่นะไม่ได้นับ แต่ว่าโอเค รับไปเลย รับทรัพย์ รับทรัพย์ โอ้โห ตอนนี้มีอยู่600 ดอลเป๊ะพอดีเลยนะคะ อ่ะก็จบอีกหนึ่งวันนะคะในการที่จะมาทำร้านพิซซ่าของนิวในครั้งนี้นะคะโอ้โหก็แรกของการทำงานของนิวนะคะ ก็ได้มาเป็น cashier pizza นั่นเองนะคะโอ้โหรู้สึกว่าสนุกมากๆเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ได้มีประสบการณ์ด้วยใน part ต่อไปของ Work at a Pizza Place นะคะนิวก็จะมาเป็น cook นั่นเองนะคะโอ้โห ก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าการเป็น cook ของนิวเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะมิวกับเหมียวช้าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พร้อมกับน้องๆด้วยนะคะ bye นะคะทุกคนยูฮูพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้ายูฮู